เบื่อแล้วกับโมเดล 3 รุ่นเก่า รถก็เก่า อัปเดตอะไรใหม่ๆ อีลอนก็ไม่ปล่อยอัปเดตมาให้เลยนะครับ ไม่มีของเล่นใหม่ๆเลย วันนี้ก็มาเจอกับนี่เลย sexyknob กับ sexybotton นะครับ แต่ที่ห้อยๆในมือนี้คืออะไร อันนี้คือ Test Logic นะครับ ผมใช้อันนี้ตั้งแต่ออกรถมาเลยเพราะว่าเราต้องการดูstat ต่างๆ ค่าอุณหภูมิต่างๆ การใช้มอเตอร์หน้า การใช้มอเตอร์หลัง แต่เราไม่พูดถึง Test Logic แล้วเพราะเราไม่ขาย เรามาดูว่าวันนี้นะครับเป็น sexyknob ที่ผมติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพาชมกันว่า sexyknob จะเสริมคุณสมบัติอะไรให้กับรถพวกเรา และมันจะสนุกมากขึ้นแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยไป ผมจะให้ดูก่อนเลยหัวใจสำคัญของทุกอย่างเลยก็คือตัวนี้นี่ตัวกล่องส่งข้อมูลตัวนี้นะครับ จะเป็นหัวใจสำคัญนะครับสำหรับการส่งข้อมูลเพื่อจะให้เราไปที่ปุ่มคำสั่ง หรือหน้าจอแดชบอร์ดนะครับซึ่งตัวนี้ติดตั้งไม่ยากเสียบตรงรุ่นเลยไม่มีการตัดต่อสายไฟ ถ้ามีอัปเดตปุ๊บเขาปล่อยอัปเดตมาให้ตัวมันได้เลย เรากดเองผ่านที่บ้านเป็น OTA ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาดูกันว่าฟีเจอร์มีอะไรบ้างไป มาดูในตัว knob กันนะครับส่วนตัวนี้ผมติดเป็นตัว knob เนาะไม่ใช่ตัว bottom เนาะก็จะมีสายเป็น USB-C นะครับเป็น USB-C เราก็เสียบในเก๊ะของเราได้เลยเนาะซึ่งวิธีการติดตั้งไม่ได้ยากอะไรเลยเนี่ยมันก็แค่กดเข้าไป ปรับจบเลื่อน เสร็จปิด เสร็จแล้วแค่นี้เลย แล้วก็เดี๋ยวมาตั้งค่ากันว่าเซตเนี่ยเราจะ setting ยังไงบ้างนะครับ ระหว่างที่หมุนตรงนี้ถ้าเราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่า ตรงแดชบอร์ดเนาะ จะมีปุ๊บหน้า 2ปุ๊บหน้า3ก็ตอนนี้ทุกอย่าง sync กันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้วิธีการเนี่ยก็คือเราสามารถ customize ว่าไอแต่ละปุ่มที่เราจะเลือกเนี่ยเราจะเอาอะไรบ้าง มีทั้งหมดตัว knob เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 หน้าเนาะมาหน้า2ปุ๊บ อย่างนี้สมมุติหน้า 2 ผมกดตัวนี้ละกันเป็นตัวนี้กด นี่คือการเปิด Glove Box ช่องเก็บของเห็นไหมสมมุติว่าเราต้องการเปลี่ยนเกียร์ผ่านตรงนี้ ก็นี่ผมเป็นตัว P อยู่เนาะกดปุ๊บมันจะขึ้นว่า P บิดทางนี้ก็เป็นเกียร์ R รถก็จะเข้าถอยหลัง แบบเดียวกันกดปุ๊บ แล้วเราก็บิดเป็นเกียร์ D รถก็จะกลับไปที่เกียร์ D เนาะอันนี้สะดวกสบายสำหรับคนที่ไม่มีก้านเกียร์ เพราะว่ารุ่นใหม่ๆ Tesla ไม่มีก้านเกียร์ละไม่มีก้านไฟเลี้ยวละปกติปุ่มล็อกรถอ่ะมันจะอยู่ที่ตัวเล็กๆตรงเนี้ยตรงหน้าจอข้างบนเนี่ยเห็นไหมเราจะล็อกรถเนี่ย ปลดล็อกก็ตรงเนี้ยซึ่งบางทีต้องเล็งนิ้วอ่ะว่าให้มันตรงจุด แต่ถ้าเกิดเราเป็นที่ knob เลยเราเป็นตัวล็อกอันนี้เนาะกด นี่ล็อกแล้ว unlock ง่ายๆเลย แค่เราจำว่าอันนี้มันเป็นตัวนี้นะครับ หรือการปรับแอร์ฟึบ บิดได้เลยเบอร์ speed แรงขึ้นสำหรับพัดลมแอร์ หรือว่าเบาลงปุ๊บจริงๆฟังก์ชันนะมีเยอะมากมีเป็นร้อยอ่ะก็ไปต้อง <laughs> ให้ทุกคนต้องไปศึกษาไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไป แต่เดี๋ยวผมจะพาดูอีกอันหนึ่งที่เป็นฟังก์ชันที่ผมรู้สึกว่าสมัยผมใช้ Test Logic เนี่ยมันแค่ตัวแดชบอร์ดโชว์เฉยๆ แต่วันนี้สำหรับตัว Sexy Bottom หรือ Sexy Knob เนี่ย มันสามารถทำได้มากกว่านั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน
เราจะพาดูนะครับสำหรับจอแดชบอร์ดนะครับ ก็ เราเห็นว่าพอเบรกเนาะไฟเบรกก็จะขึ้น หรือมีรถนะรถพุ่งมาเป็น blind spot ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดเป็น blind spot เนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีเหลือง แต่สมมุติเราจะตีไฟเลี้ยวปุ๊บมันจะเป็นสีเขียวนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมจะเลี้ยวเป็นฝั่งนี้ เขาจะบอกว่าผมเลี้ยวไม่ได้นะ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยไม่ได้เห็นไหมเพราะอะไรเพราะมันมี blind spot อยู่มีรถอยู่ฝั่งนี้พอเราพ้นระยะก็จะเป็นเขียว มันง่ายต่อการขับ ง่ายต่อการดู ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมหารถอีกตัวอย่างอีกตัวอย่างให้ดูก็คือรถที่เป็นโมเดล 3 Highland หรือ Model Y Juniper พวกนั้นที่มี Ambient Light แล้วอะครับ พวก Ambient Light เนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนสีของ Ambient Light ได้นะ ก็อันนั้นน่ะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูหรือไปดูคลิปพี่ต้อมแอมมดก็ได้ อันนั้นเขารีวิวไว้ให้แล้วว่าพอมีรถแซงขึ้นมาอีกฝั่งนึง Ambient Light จะเปลี่ยนเป็นสีส้มเลย เราก็จะมองตรงๆ เราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยอ๋อฝั่งนี้มันมีรถมานะครับ รายละเอียดของ Sexy Bottom หรือ Sexy Knob ตัวเนี้ย มันสามารถโชว์ว่าอุณหภูมิมอเตอร์หน้า อุณหภูมิมอเตอร์หลัง นะครับ หรือว่าการกินไฟที่ผม customize มาตอนนี้มีอุณหภูมิมอเตอร์หน้า อุณหภูมิมอเตอร์หลัง แล้วก็การกินไฟ เราเหยียบแรงปุ๊บมันก็จะมี ไฟที่จะมากินไฟเยอะขึ้นนะครับ รวมถึงการ regen ด้วย ตรงนี้จะมีstatus บอกทุกอย่างค่อนข้างละเอียด ถือว่าละเอียดมากเลยนะครับ อีกอันหนึ่งที่จะเป็นพวกฟีเจอร์ต่างๆ ที่เขาแถมมาให้ในตัวกล่องเนี่ย คือกล่องสามารถสั่งคำสั่งเข้าไปหาตัวรถได้ด้วยนะครับ ยังไงก็คือถ้าเกิดเราการเหยียบเรามันจะมีฟังก์ชันที่เราเหยียบคันเร่งให้เป็น 95%ถ้าวันนี้เราอยู่ใน chill mode เนาะตอนนี้หน้าจอ status ขึ้นว่า chill mode พอผมกระทืบคันเร่งให้เป็น 95% มันจะเปลี่ยนเป็น sport mode ทันที เพราะฉะนั้นคือจากเดิมที่เราต้องทำยังไง ถ้าเกิดเราอยากจะแบบเฮ้ยเปลี่ยนโหมดสปอร์ต บางคนก็คือมาตั้งตัวไว้ที่พวงมาลัยเนาะ เป็นตัวแบบแบบเขาเรียกว่า shortcut ไว้ กดแช่ไว้ก่อนฟึบเราจะมีโหมดขึ้นมาให้ตรงนี้ บางทีบางคนไม่ทันใจไง พอบางคนไม่ทันใจก็เอ้ยกว่าจะกดให้มันแบบฟังก์ชันขึ้น ไม่ทันใจแล้ว แต่ตรงนี้ง่ายๆ แต่การตัดจากโหมดสปอร์ตกลับมาโหมด chill ก็คือคุณสามารถตั้งได้ว่า เอ้ย เรากดเบรกปุ๊บ ให้คุณกลับมาเป็นโหมดเดิมเลยนะ เพราะฉะนั้นคือการ customize มันเนี่ยค่อนข้างละเอียดมากๆ ผมถึงบอกว่า กล่องตัวเนี้ยคุ้มจริงๆสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ทางเพจ Facebook หรือ Line OA นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้ วันนี้ขอบคุณมากครับ